สวัสดีครับ ในปัจจุบันนี้เกือบจะแทบทุกบ้านเราใช้ wifi กันเกือบหมดเลยนะครับ หลายคนโทรมาสอบถามเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาระบบ wifi วันนี้ผมจะขอแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหา wifi ในรูปแบบต่างๆ ให้ทราบกันนะครับ ในตัวอย่างแรกเลยนะครับที่มักจะถามกันมาก็คือว่า Access Point รับโหลดได้หนักมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้เนี่ยเวลาที่คุณจะเลือกใช้งาน Access Point นะครับ ถ้า User ภายในบ้านมีไม่เกิน 5 คนนะครับ คุณใช้ Access Point ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ถ้าคุณใช้ Access Point ในที่ทำงาน ต้องการให้เครื่องลูกข่ายหลาย ๆ เครื่องเกาะมาที่ Access Point ตัวเดียวนะครับ คุณควรจะเลือกใช้ Access Point ที่มีแรมมากเป็นพิเศษนะครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 32 เมกจนถึง 64 เมกเลย ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่มักจะโทรมาสอบถามกันก็คือ Access Point ส่งสัญญาณได้ไม่ไกลนะครับ ปัญหานี้เนี่ยเวลาที่คุณติดตั้ง Access Point นะครับ คุณควรจะดูว่าในที่ที่คุณติดตั้ง Access Point อยู่เนี่ยมีอุปกรณ์หรือวัสดุที่กันสัญญาณอยู่หรือเปล่านะครับ วัสดุที่กันสัญญาณ Access Point ก็เช่นนะครับ แผ่นมุ้งลวดนะครับ หรือตู้เหล็กนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่มักจะโทรมาสอบถามกันก็คือว่าสัญญาณ wifi เนี่ยยิ่งแรงยิ่งดีใช่ไหมนะครับ การที่จะรับส่งสัญญาณ wifi ได้มีประสิทธิภาพนั้น คุณควรจะปรับความแรงของ Access Point ให้พอเหมาะด้วยนะครับ เช่น ถ้าในสถานการณ์ที่เครื่องลูกข่ายต้องการเข้ามาเกาะที่ Access Point หลาย ๆ เครื่องนะครับ คุณก็ควรจะปรับค่า TX Power ให้เหมาะสมกับเครื่องลูกข่ายที่เกาะเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องลูกข่ายเกาะประมาณ 2-3 เครื่องนะครับ คุณเร่งค่า TX Power ไปจนสุดได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเนี่ย Access Point ที่ดีเนี่ยควรจะปรับค่าที่เรียกว่า TX Power ที่ตัวอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าการติดตั้งระบบ wifi นั้นเนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และมันเป็นทั้งศิลป์นะครับ ไม่ใช่ว่าแรมเยอะนะครับ สัญญาณแรงสุดนะครับจะดีนะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนั้นๆด้วยนะครับ ว่าควรจะปรับค่าไหนจึงจะเหมาะสม และสุดท้ายนะครับ ที่มักจะมีปัญหาเรื่อง Access Point กันก็คือทุกบ้านเนี่ยติด Access Point มีสัญญาณ wifi กันหมด ดังนั้นเนี่ยช่องสัญญาณ 11 ช่อง หรือบางทีเนี่ย 13 ช่องเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะครับ เวลาที่คุณติดตั้ง Access Point เนี่ยคุณก็ควรที่จะเลือกช่องสัญญาณในบริเวณนั้นเนี่ยที่ไม่มีคนใช้มากๆ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรับส่งข้อมูลได้ดีมากขึ้นนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับผมก็หวังว่าเทคนิคการติดตั้ง Access Point ต่างๆ เหล่านี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับ